สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีไส้กรอกอีสานแบบร้อนๆเลยมาชมชมกินด้วยกันนะครับ มีพริกแกงกับไส้หมู
หมู
เออ ผักของเราวันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นผักคะน้าแล้ว
โอ้ชอบติดใจ
เห็นไหม <laughs> แล้วก็มีขิงดองให้เยอะเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีพริกอยู่ด้านหลังนะครับผม มาลุยกันเลยไปกินอะไรก่อนไอ้กินลูกเล็กนี่ก่อนนะ
<laughs> ลูกเล็กนี่พริกแกง
อันนี้ พริกแกงหมู
เพราะว่าอันนี้อร่อยกว่าเพราะว่าสีมันเข้มกว่า
ดึงอย่างนี้เลย นี่อันนี้อ่ะอ่ะลองชิม
อันน้อยอันน้อยอันน้อย
อ่ะ
อืม
เป็นไง
อร่อย
ร้อนๆเลย ต้องรีบกินร้อนๆแหละ ถ้า
อันนี้อันนี้ไม่ค่อยมีหมูพี่เกมใช่อันนั้นอันนั้นน่าจะหมูหมูแน่น
เหรอ อืม เอากินที่มันไม่มีหมูก่อน
ๆมาทำไมอ่ะ
<laughs> เออ อ่ะ
อืม
เออ
แซ่บอยู่
ชิมกันนะ อืม อันนี้จะเน้นข้าวเนาะ
มันข้าว
มีข้าวส่วนใหญ่
ข้าวเยอะ ไม่ไม่ค่อยมีหมู โหคิดถึงเจ้านั้นที่เกมเอามาเลยอ่ะ
เจ้านั้น
สีแบบ
เจ้านั้นไม่ค้าไปแล้ว
พริกแกงอ่ะรสรสพริกแกงอร่อยมากอ่ะ
อืม พี่กินหนูเดี๋ยวด้านหลัง อืม อื้อหือหอม ลองสิ
แมวแล้วโอกาสอ่ะ <laughs> กินนี่อร่อยกว่า
ลองผักคะน้าสิ นี่
อืม
อืม น่ะ
อร่อย หมดแล้วครับท่าน
นี่ไง ไม่ได้เอาเนี่ยมัน ดึงเอา กรรไกรก็ไม่คม ที่บ้าน
อืม อืมอันนั้นมั่งชิมเกม
เดี๋ยวดิ เอานี่ก่อน ใจเย็น เอา
เนี่ยจะเก็บหมูไว้กินเลยนี่
อันนี้ใช่เปล่า
อันนี้มันลูกใหญ่กว่า
ลูกใหญ่กว่า อ่ะ ลุย
อืมอืม
นี่ลูกใหญ่ อันนี้จะเปรี้ยวหน่อย
อืม
แต่พี่ชอบอันนี้มากกว่า อืม อยู่ในหม้อ
ถ้าเรา ถ้าเราเอาไปทอดอีกทีอ่ะ ผมว่าน่าจะอร่อยกว่านี้นะ
อมน้ำมันเลย
อมน้ำมันเหรอ อืม
เฮ้ย
ขอหน่อยขอหน่อย
ขอตัวเอง หมดแล้วมาเออน่ะ
อ่า อ่าอยู่ในหาดกินด้วยกันก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อืม คนละฝั่งแล้ว ข้าวหนอมของเขาเนี่ยฝั่งเนี้ย อืม
มันกรอบไหมนะ
เอาในหม้อเองอยู่ในหม้อ
ท่านลุกเร็วอ่ะ
อืม รสเอา ใส่กล่องหน่อย
ฮะ ผมไปเอาจากหม้อมา
หมดแล้ว
เอนี่มีมีการเดียวใช่หมดละ
ได้แค่นี้ โอเค
มีแต่โหระพากับ เนี่ยมีแค่เนี้ย
เอาดูนะมองจังเลย เอากินไป
ติดการกินผัก
ไม่คิดแต่ดิมันจะอร่อยขนาดนี้ ขนาดอ่ะ
ผมคิดว่ามันจะกลิ่นแรงกว่าที่ ที่สุกแล้ว
ต้องถนอม
ปกติไม่ค่อยกินนั้นอ่ะ
อืม อืม
หวาน
อืม เกิดชาติหน้าฉันใดอย่าให้ข้าพเจ้าอดอยากปากแห้ง อ่าเห็นไหม
เราให้ให้มันบ่อย
อืม
โอ้ได้บุญนั้นเนี่ย
อ๋อ ขอให้มันอยู่ไม่กิน ว่ามันไม่ใช่หมาของเรา มันมาเราก็ให้มันกิน
เฮ้ยเหมือนมาเป็นชุดเป็นชุดนะ บางทีก็ก่อนที่ไอ้สองสองตัวนี้จะมาก็มี ตัวนั้นมาก่อนนะ ผมจำได้
ตัวนี้มาก่อน
มันก็ <laughs> หมาหมา
อืม
มีหมามอม หมาบ้านเนี่ยมาสองตัวจำได้อยู่
ชอบมันนี่หรืออันนี้
อืม
อันนี้ อีกเจ้านะอร่อยกว่านี้คุณผู้ชมอันนี้มันไม่อร่อย
ชอบอันนี้มากกว่าเพราะว่ามันรสจัดกว่าเฮ้ยมันอันนี้มันจืด
คือ อีกเจ้านั้นอ่ะคุณผู้ชมมันจะอร่อยนะที่เรากินอ่ะหมูแบบหมูเด้งๆเลยอ่ะ
โอ้ ทั้งหมูทั้งเครื่องแกงอ่ะเขาใส่แบบเต็มอ่ะ
อืม อันนี้เขาจืดไปนิดนึง แต่ถามว่าอร่อยมันอร่อยอยู่ แต่เราเคยกินที่มันอร่อยกว่าเราก็นึกถึงที่มันอร่อย เพราะเราผ่านอะไรมาเยอะ
นะ
อืมกับการกิน
อือหือ
เราจำได้เราเคยจำรสชาติอันไหนอร่อยไง
อืม <laughs> อันไหนโบแซบนี่คือซิมนี่รู้เลย ครับแมงวันเนี่ยครับผม เดี๋ยวให้กินครับแมงวันก่อน
มันไล่ไปแล้วเนี่ยมันจะบินบินตรงนั้นมันไล่ไปแล้ว เนี่ยอันน้อยอ่ะ อันน้อยเนี่ยกระดอด
หืม
นะ
เดี๋ยวมันก็ดัดเหรอ
มันสั้นอ่ะ มันน้อยมันสั้นอ่ะ
นะในห้องก็ดัด
บ้านเราหรือเปล่าก็ดอท
ง่ายหนึ่ง
น้องก็ดอท
อืมโปโค่ใช่ไหม เด็ดบ่คือกัน
โอ้ปันมือได้ครับ อ้าว คนก็ดัดต้องกินก็ดัด นั่นแหละ
โปโค่โปโค่
<laughs> บอกโคมันแปลว่า
อืม กับโปโค่อ่ะคือ อลังการใหญ่
โอ้
นั่นแหละคือบ้านเราโปโค่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ว่าผมไม่ได้ครับ
ดึงให้หมดเลย เอากินที่ปอโคอ่ะ เออ ดึงออกก่อน ดี เร็วกว่าตัดอีกนะนนท์
นะ
นะเนี่ย
อืมโอ้ย
เออ
เราซื้อมือมาตั้งนาน
ให้พี่ทำอย่างนี้ตลอดพี่ไม่เคยซื้อบื้อเออ
ไม่เป็นเราก็ตัดอยู่
นนท์ซื้อบื้อคนเดียว เอา
อืมพักเครื่องแล้วอ่ะ
อืม เนาะ
นู่นตัวซ้าย
เร็ว
มันไม่หันเขามันโดนแย่ง
อืม
เงินหนึ่ง
อืม งั้นเหลือเยอะให้มันกินหน่อยอืม อืม โอเค อันนี้เก็บไว้กิน คนอ่ะ ไม่งั้นเย็นเราหิวข้าว
อืม
กินหมดทีเดียวก็จุกนะคุณผู้ชม
จง
กินเยอะ ผมก็จะ ไม่อัดแล้วช่วงหนึ่งอ่ะที่อัดกันอ่ะโหจุกเลยอ่ะ
แล้วช่วงนั้นผมตัวบวมขึ้นมา
เอออ้วนด้วยนะครับผม
พี่เกมก็กลายเป็นโบโฮไปเลย
เรากินเหลือไว้กินอีกมื้อหนึ่งก็ได้เราท้องรถก่อนนะครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินไส้กรอกอีสานนะครับผมสองรสสองรสชาตินะครับผมก็ไส้พริกแกงแล้วก็
หมู
หมูนะครับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
อะไรครับ